สวัสดีครับมื้อนี้เจอกับเมนูข้าวปุ้นซาวนะครับ หรือว่าข้าวปุ้นฮ้อนครับ เป็นเมนูที่ผมชอบมากครับเฮ็ดกินดู๋แล้วครับเมนู แรกต้องลวกผักก่อนครับ ผักที่ขาดบ่ได้ก็นี่นะครับผักก้านจอง กับถั่วครับแล้วก็กะหล่ำ ที่เข้ากันกับเมนูนี้สุดสุดเลยครับ แล้วผักสดก็มีผักชีนี่แหละครับ ต้นหอมผักบัวก็ได้ แซ่บสุดสุดก็ถั่ว บ่มีก็ผักอันใดอันหนึ่งก็ได้ครับ แรกตักผักออกก่อนครับ กะหล่ำมันสุกยากออกรุ่นหมู่ครับ เป็นเมนูอีสานโบราณครับที่มี บางจังหวัดครับบางจังหวัดบ่มีกินครับบ่รู้จักพร้อม เคยไปกินอยู่ร้อยเอ็ดจั่งซี้ครับ ทางอุบลจั่งซี้สิมีครับข้าวปุ้นซาวเขาเจ้าสิเฮ็ดข้าวปุ้นมาใหม่ใหม่แล้วก็ต้มแต่น้ำปลาแดกไว้ ซาวขึ้นมาจากหม้อต้มใหม่ใหม่ครับ กินกับน้ำปลาแดกกับผักสดผักลวก แซ่บมากครับ แต่ไปเคยกินแล้วครับก็เลยมาเฮ็ดกินเองดัดแปลงกินเอง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น แต่ข้าวปุ้นเราสิบ่แซ่บสู้ข้าวปุ้นเขาเจ้าบ่ได้ครับ เพราะข้าวปุ้นเรามันซื้อ ตามท้องตลาด ครับวิธีเฮ็ดน้ำซุปก็ โอ้อันนี้ผักสดแท้ครับมีฮอดหนอน หนอนในผักสุกแล้วกินได้บ่เป็นหยังครับ ใส่น้ำปลาแดกลงไป นี่ครับ แดกแซ่บนัวนะครับแซ่บมากอยู่แล้ว แต่สูตรผมนี่สิเพิ่มกะปิลงนำอีกนิดนึงครับ เพื่อความนัวขึ้นอีกหอมขึ้นอีก ธรรมดาก็เอาจั่งซี้แล้วก็ไปเอาลงจานแล้วก็เอาน้ำราดก็ได้ครับแต่ผมอยากให้มันร้อน ร้อนคักคักเราก็เฮ็ดแบบนี้เลยต้มไปเลย แต่ข้าวปุ้นเรานี่ซื้อมาหลายมื้ออากาศก็เย็นครับ จั่งสิได้ร้อนสะใจ ตักใส่ถ้วยแล้วก็ผักชีต้นหอมโรยแล้วก็ไปปรุงกันครับ แต่เมนูนี้สิบ่ใส่บักนาวครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณฮ้อนๆขอบคุณซาวสูตร Luk Esan นะครับ ผมเองเลย เจ้าพ่อแม่ <coughs> แม่ยังกินไหม ครับแม่มีปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านครับ
ปิ้งไก่อ่อมไก่ ไม่หมอมันนั่งหมอมัน
กับอ่อมไก่ครับ นะสองเมนูเช้านะครับ ไอ้ซิมอยู่ ไปกินของโปรดก่อน โอ้ครับลืมผงชูรสมากเลยแม่
เดี๋ยวนั่นก็เป็นคน
แม่ว่าถ้วยนี้ก็เต็มแล้ว วันถ้วยนิดหน่อยครับ เต็มที่เลย
มันธรรมดา คนถึงว่าสิอวดเท่าไปที่
ชูรสกับต้นหอมเล็กน้อยครับ น้ำตาลครับครับ ไปนิดนึงครับให้น้ำแปลกเขาเข้มอยู่แล้วเพิ่งใส่หลาย ผมจะผักลวกครับสุดยอดเมนูนี้ เมนูก๋วยเตี๋ยว สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ แต่สิบ่มีเนื้อสัตว์บ่มีหยังเลยครับมีแต่น้ำปลาแดก
แต่บ่แม่เฮ็ดมันมีน้ำปลาแดก
ซาวกินเลยบ่แม่
ใส่แต่ พริกขั่ว
แต่เมนูที่บ่ใส่บักนาวเด้เมนูนี่แม่บ่เกี่ยวกับบักนาวเลยเด้
พริกขั่วก็ใส่บักนาว น้ำปลาชูรส ข้าวกิน โอ้แซ่บเลย ก้อยข้าวปุ้น
อันนี้มันสิอยู่ทางอีสานใต้แม่เมนูนี้ ร้อยเอ็ดลงไปอุบล
มีน้ำส้มนักน้อยใส่พริกข้าวคั่ว
โอ้โหลิ้น
แซ่บพอน้ำข้าวปุ้น
โอ้โหฮ้อนคัก บีบใหม่ๆมันแซ่บสุดยอดอยู่แล้ว
อยู่อยู่สมเด็จตามหมอ หนีเลย <laughs> มันเก่งเลยมันบ่ได้มีจริง
ได้ข้าวปุ้นเป็นเส้นนะครับมากินจั่งแซ่บ
ข้าวปุ้นเหนียวดีเลย
อืม อันนี้มันข้าวปุ้นที่จั่งซี้มันขายได้ประมาณเก็บได้โดนครับแต่มันสิบ่ค่อยเป็นเส้น เพิ่มอีกครับบ่ค่อยมีรสชาติมันถ้วยใหญ่โพด เพราะน้ำซุปเราบ่ได้เข้มข้นปานใด ถ้าเข้ากันกับผักลวกสุดยอด
คนแบบนั้นต้องอยู่ในร้านค้าเด้เติม
แม่นเขาสิต้มน้ำปลาแดกไว้เป็นหม้อเลย เวลาเราไปสั่ง เขาเจ้าก็สิเฮ็ดให้บีบใหม่ใหม่ให้เลย
ตลาดนัดไปตลอด โอ้ดารานั่งอยู่นี่เด้อ ร้านอาหารไม่เพิ่มเนี่ย ร้านอาหารจากเตาเพิ่ม ร้านคนเคยมากินอยู่ไม่ถึงว่า เนี่ย ไปจับปั๊บเลย
ตึงเว้าพื้นดาราเขาเดี๋ยวนี้ สอยยายตึงเรื่องนั้นเรื่องนี้
เคยกินอยู่ปทุมบ่เคยเคยขาย นี่เนาะลูกมันจะไปกินอยู่ร้าน เขาก็ไปออกเจอร้านกันเนาะ เขาก็เบิ่งจำได้เนาะ ต้องจะว่า บ้านยายตึงอยู่ไสกับเขาปั่นนะ
มันร้อนอยู่ครับ ท่าจักหน่อยก่อน ถั่วเข้ากันครับ
บ้านเขาปั่น
กันจ่อง
แสดงเขาติดตาม มันจะเขาปั่น ไปตลาดก็ เฮ้ยก็เบิ่งเจ้าตลอดเด้อก็เบิ่งลูกชายเจ้า โอ้ยจะไปกินเป็นตาแซ่บ กินอิหยังกับครับยังไง
มันบ่ถูกปากปานใด
เข้มไปเข้มมาเข้มพอดี
มันเค็มปุ่น มันหลายครับ ซึมซับน้ำหลายโพด ออกรสจัดจัดจักหน่อยจั่งสิแซ่บ เอาตามใจชอบล่ะครับ ไผมักจั่งใดก็
ต้มได้ จ้า
เพราะมันบ่เข้ากัน ใส่บักนาวบ่เข้ากันครับ เมนูนี้ บอกเลยบ่เข้ากันกับบักนาว มันร้อนซื่อซื่อครับเดี๋ยวนี้ ถ้ามันเย็นนี่ จับแล้ว แซ่บมากครับ บอกเลยว่าสุดยอด แต่ขี้มูกแตกก่อน บ่มีทิชชู่ทันได้ซื้อ ครับ สุดยอดครับ
ผู้ใดหิวก็สิอยากนำอยู่นี่ อยากบ่อยากก็ต้องนั่งเบิ่งละบัด ข้าวปุ้นถ้วยหนึ่ง นมถ้วยหนึ่งนะกำ
บ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งครับ อืม บ่ลองบ่รู้ครับ บ่ลองบ่รู้ สุดยอด แล้วปิ้งไก่ยายตึงมากินกับนำ จะมีโปรตีนนำ อืมไก่บ้านสุดยอด ข้าวปุ้นซดน้ำครับลองเบิ่ง เป็นรวมมิตรครับทั้งของหวาน บัวลอย แม่เคยชิมแล้ว บ่มักปานใดแม่มักมักคั้นเอาครับมักก้อยเอา
ก่อนใช้ของว่าน
อืม
สูตรโบราณ
แต่มักก้อยใส่บักนาวสูตรโบราณ
อืมสมัยใหม่ตัวนี้ เออบอกก็เป็นกันน้ำลายเฮียนั่นเลยหรอวะ ไอ้เขาปั้นลูกนี่มันน้ำลายเฮียลูกมาก มันอีหัวมันกินยังกันอ่ะ มันเบี้ยว นี่ มันเบิ้ง นี่อีหัว อืม นี่ ว่าอีแม่บ่ได้บอกให้ไปไล่เขา
พี่มาเอาของแสบอยู่แล้ว เอาใส่ให้พ่อ
มันบ่เอา มันบ่เอาจัก
บ่แต่ว่าของแสบบ่เอาบ่
อืม
หมอเป็ดหน่อยนะ
ตัวน้อยๆเอา
อืม
อืมบอกว่าบ่เอาโอ้ย
บ่เอาอะไรอืม
อย่าไปกล้าของน้อง บ่ เวลาอยากได้อย่างน้อยๆเอาขาวห้องเอ๊ะเอ๊ะเอามาเอามาเอามาตามมา ได้หรือบ่
สองสอง
มา
ผมมาที่นี่
เวลาจะนั่งมึงอยู่ซื่อเด้อล่ะบ่กินเด้อ ลากินข้าวปุ้น โอ้ข้าวปุ้นเศร้าบ่เป็นเด้อ เนาะ
เลี้ยงไก่บ่นี่
ไอ้ก็บ่กินบ่กินหยัง
ไก่ บ่
แล้วอีพ่อเด้อมันฮ้อนมื้อนี้ แต่ถ้าอีแม่อยู่ เขาบ่กินไม่ท้องห้องออก เนี่ย เนี่ยเนี่ยบอกเนี่ยมาขอบคุณครับจังไหน บ่เมื่อไรจะไปน้ำตะบอ โอ้ย
อืมเอาสอบกัน
จะมาขออนุญาตอีหนังเวลาจะไปน้ำอีแม่สมอ โอ้ยมันฮ้อนลูกมันฮ้อน อืมเขาก็บ่กินน้องห้องอ๊อกอ๊อกอยู่นี่ อ๊อกอ๊อกอยู่ เวลาจะกินหยัง เรากินปลากิโกะ เลี้ยงปลากิโกะไว้อยู่มักของทะเลนี่อืม ปลากิโกะก็บ่ต้องปิ้ง
บ่ตัวสด
มันกินเนี่ย ยำก๊อกก๊อก ไปกิน ปั่นมัน เขากลับ
เอาละครับ สั่งน้ำหมูกหน่อยครับกินฮ้อนๆเหงื่อออกแล้ว บ่เลยมีทิชชู่ จับเลย ติดแขวติดฟันไปแล้ว แซ่บมากครับสุดยอด ถั่วแซ่บกว่าหมู่ คันสดสดแฮ่งดีครับ เสียงลมพัดกอไผ่บื้อบื้อ ไผบ่เคยลองเฮ็ดเบิ่งครับง่ายง่ายต้มน้ำปลาแดกเลย รสชาติก็ปรุงเอาตามใจชอบครับ ลูกแตก แซ่บบ่ใช่แล้วแม่
นอน
หึ
นอน
แซ่บนอนอยู่ครับของเล่นแซ่บครับ
เดินน้ำเนี่ยปูให้ เนี่ยมาชวนงา ปู จะปู ปูหมอว่า ปูให้บัวบอกว่าเพี้ยนทำไม แต่จะปู ตื่นตื่น ผู้อ้ายว่าจังได โอ้
ยอดเมนูนี้ นัวปลาแดก เบิดครับ